สวัสดีค่ะมื้อนี้แอนสิพามาเก็บอันถั่วม่วงจ้าตัวนี้เป็นพันธุ์ของฝรั่งพี่น้องดกดก สีงามงามเมืองพี่น้อง โตไวอยู่เด้จ้าขนาดปลูกอันซ่าก็มูเด้อนี่จ้าพี่น้อง ดกดกอันแฟนกับปู่เพิ่นมักเอาไปต้มน้ำแม่จ้าแล้วก็อันเอามาเฮ็ดเป็นสลัดใส่ หัวหอมหอมหัวแดงแล้วก็อันใส่น้ำมันมะกอกปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ เครื่องปรุงของเพิ่นล่ะจ้ะง่ายๆ เดี๋ยวแอนก็สิเด็ดอันไปไว้แต่ให้เพิ่นอันต้มแอนก็สิต้มให้เพิ่นแต่ว่าอันให้เพิ่นปรุงรสเอาอะจ้ะ เพิ่นมักรสใดก็จะได้ปรุงไปเลย ดอกก็สีงามงามเด้พี่น้อง ดอกสีม่วงๆเข้มๆแหมจ้ะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้พี่น้องยามมื้อคืนตื่นเช้ามานี่ช่วงนี้ก็ก็เริ่มเย็นหลายเติบแล้วจ้ะ ช่วงเช้านี่ก็คือต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วแหมจ้ะ เลือกหน่วยใหญ่ๆออกไปก่อนจ้า แอนก็เอาแอนต้มให้เพิ่นแล้วแอนก็เอามาลองซิมก็กินกับอันตำบักหุ่งก็แซ่บเด้พี่น้องกินน้ำลวก ลวกแล้วก็กินน้ำป่นจั่งซี้ก็แซ่บจ้ะ กินกับนึ่งปลาก็แซ่บจ้ะบักถั่ว บักถั่วนี่อั่นบางชนิดเด้อจ้าเด้อบ่สามารถกินดิบได้เด้พี่น้องเพราะว่ามันมีสารอันบางชนิดเฮ็ดให้ท้องอืดแหมจ้ะ เราก็ต้องเอาไปต้มก่อนเราถึงจะกินได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนำเด้อจ้า บางคนกินไปแล้วท้องอืดจั่งซี้แหมจ้าแล้วก็ ท้องเสียง่ายจั่งซี้มันแล้วแต่อาการของแต่ละคนจ้ะเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนบ่คือกัน ยามไปเขียนก็อั่นยามไปซื้อจั่งซี้แหมจ้ะเขาก็เขียนไว้อยู่หลังซองอยู่ว่า อั่นถั่วเมล็ดอั่นถั่วพันธุ์นี้ต้องต้มก่อนถึงจะกินได้อิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เบิ่งเอา ก็มีหลายชนิดเด้พี่น้องถั่วฝรั่งน่ะ มันสีงามงามพี่น้อง ได้หลายหลายจ้ะ ออกดกซองหนึ่งเด้อนี่จ้ะ แอนซื้อมาซองหนึ่งแล้วก็มาปลูกไว้ บางคนเพิ่นก็เอาไปดองไว้เด้พี่น้องต้มน้ำเกลือแล้วก็ใส่อันนั้น ดองไว้แต่กินยามหนาวจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่าอั่นบ้านแฟนเพิ่นอั่นนิยมกินแบบว่าเอามาต้มแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นสลัดจั่งซี้แหมจ้ะเพิ่นมักแบบนั้น โอ้หลายพี่น้อง ซองเดียวยังมาปลูกได้หลายคัก เดี๋ยวก็จะปล่อยเอาเม็ดแก่ไว้อยู่จ้ะปีนี้ก็จะได้บ่ต้องไปซื้อเพิ่นปีหน้าจ้ะ แอนพาขึ้นมาเบิ่งอันแปลงอันตรงข้างบนนี่จ้ะ ปลูกไว้อันแซมกันไว้หลายๆหม้องจ้ะ ที่ตรงใดว่างแอนก็จะเอา ย้ายลงไปเพาะปลูกไว้ โอ้ยได้ไปเต็มกะละมังพี่น้อง อันนี้คือเก็บรอบแรกเหลืออีกบักหลายพุ่นเด้จ้ะ ยากันยุงนี่ก็ต้องจุดตลอดเวลาจ้ะ เทื่อละสองอันพี่น้อง เพราะยุงมันหลายจ้ะ บ้านติดป่าแม่จ้ะพี่น้อง ทางหลังนี่ก็จะเป็นป่า เดี๋ยวขึ้นบ้านแอนจะไปต้มไว้ให้แฟนจ้าเนี่ย พอต้มเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นออกสีเขียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่เป็นสีม่วงเลยเนาะ เสียดายเนาะจ้า สีกำลังงามๆ เดี๋ยวแอนสิพาไปอันแปลงผักอีกแปลงหนึ่งเด้อจ้า ไปเก็บบักแตงไทยจ้า
แดดฮ้อนแหม ฝนก็สิตกให้บ่ผู้พี่น้องมึงแน่แตกแล้ว พันธุ์นี่เนื้อนุ่มอันนุ่มละมุนลิ้นที่ยังนี่จ้ะตัวนี้ อ่ะแตกไหมพี่น้อง หอมหอมพันธุ์เนี่ย แล้วก็เนื้อสัมผัสเขานี่จนหอมละมุนลิ้นที่ยังนี่จ้ะ น้อยน้อยก็กำลังนี่อยู่เด้พี่น้อง เก็บบักพริกกับบักถั่วล่ะ แรงสิไปตำ พริกก็พอได้กินนะพี่น้อง แต่ก็อยากให้เขาสุกเอตรงนี้นะพ่อ โอ๊ยหล่นแล้ว <laughs> ตอนแรกว่าจะให้สุกเอเนี่ย ตรงนี้ แต่เขาหล่นเองเลย จับนิดเดียวหล่นแล้ว เอาไปบ่มข้างนอกนะโอ้ยอันนี้ก็หล่น อ่ะพันธุ์นี้ก็ เนื้อจะออกแน่นๆกว่าจ้ะ ยังพ่อมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ยก็หน่วยหน่อยลงจ้ะ เพราะว่าอันขาดน้ำฝนอันบ่ตกไปตั้งอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ฮ้อนคักคักพี่น้อง ว่าสิให้แก้อันนี้ ฝนมากก็ย่านไปอีกแบบนึงเดี๋ยวเด็ดไปบ่มเอาพี่น้อง เอามาเด็ดกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยห้อยดมก็ดม กินกับบ่หอมปานใดเด้อพี่น้อง นี่ใส่เป็นแตงไทยอ่อนจ้ะ อืมนั่นตรงนี้ก็มีอีก พุ่นไปลุ่มไปในป่าพุ่นเด้อ ถ้าฝนมากก็คงสิใหญ่ให้อยู่ดอกพี่น้อง อืม พอมีอยู่ อ๋อนี่คือใหญ่แท้วะ อันนี้ใหญ่ใหญ่ เออ ฝนมากก็สิอัน ฝนมามื้ออื่นพุ่นนะ ในอันนั้นเขาบอก ตกมื้ออื่น ถ้าตกก็ดีเด้อ เก็บไปแล้วรอบใหญ่เติบแล้วจะเก็บไปสามรอบแล้วนี่รอบที่สี่กับพ่อมาหยอมแหยม อันนี้ก็สุกแล้วตัวนี้จ้าเพราะว่าขวนมันสิหล่นละ ขวนหล่นแล้วจ้ะเห็นไหม หอมหอมพันธุ์นี่ กลิ่นหอมมากๆเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครือออกกันนะพี่น้อง สีเอ็นออกสมงามงามพี่น้องมึง หอมพันธุ์นี่หอมหอมน่ะเอาสิพาไปเบิ่งก็ยังเหลืออยู่เด้พี่น้อง เนี่ยตรงนี้ โอ้ยหญ้าหกเสีย หกเสียมันขาดเขาก็ขึ้นคือเก่าหญ้าเก่ง ทนก็หญ้า ทนอีหลีหญ้านี่ นี่ค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ ยังพอเหลืออยู่จ้ะ น้อยน้อยดอกบ่ใหญ่รุ่นใหญ่อัน เด็ดไปอันวันก่อนแล้วเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่บ้านจ้ะ แต่ตอนนี้ก็กำลังเหลืองเอาให้สูงสุกค่าเครือนี่แหละพี่น้อง หน่วยนั้นสิไปเด็ดถิ่มบ่นี่หน่วยนี้เดี๋ยวสิเด็ดถิ่ม ยังพอมีอยู่จ้ะขึ้นก็มีพี่น้อง มาดามมาฝนตกมาได้นี่คือสิดีคักจ้ะ โอ้คือสิขึ้นหลายแท้ตัวนี้ ตามหน่วยพุ่นติ จ้ะ ไปก่อน โอ้ยถอนเครือออก ถอนหญ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกมาอีกรอบนี่ก็สิชุ่มฉ่ำก็สิหน่วยนี่ก็สิได้ใหญ่อีกอยู่จ้ะก่อนหนาวสิมาก็สิได้เก็บกินอีกอยู่เรื่อยๆอยู่จ้ะ พริกพี่น้องมึงน่ะโอ้ยต้นน้อยๆก็ยังอุตส่าห์ออกให้อยู่เด้นี่ ปีหน้าเอาไหม เออปูถอน
เดินทางกลับบ้านจ้ะพี่น้อง โอ้ยพระอาทิตย์กำลังตกเลยจ้ะ แสงสีทองสวยมากๆเลยพี่น้อง แอนก็จะอันเอาไปเก็บไว้ข้างล่างอันโรงจอดรถก่อนจ้าตัวนี้ ที่เก็บมาได้ก่อนนั้นนั้นเดี๋ยวตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ก็แอนก็จะปล่อยให้แก่ๆแล้วแอนก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้าจ้า ตัวนี้พันธุ์กลมๆซื้อมาอันปลูกสามพันพี่น้อง แอนไปก่อนเด้อจ้าเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แอนนำเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า